อ้าวตั้งจิตอธิษฐานดีนะป้านั่นแหละอย่างนั้นแหละ อ้าวส่วนใครที่ยังไม่ได้เขียนคำอธิษฐานอะไรก็เขียนใส่ลงกระดาษวางไว้ในพานซะนะฉันจะได้อ่านให้เจ้าแม่ฟัง เจ้าแม่ครับ วันนี้มีคนมาขอให้เจ้าแม่ช่วยเยอะเลยนะครับ อ้าวตัวที่มาใหม่อ่ะจะบนจะขออะไรก็เขียนใส่กระดาษลงในพานซะ
ครับ
ไอ้โรด มันจะดีแน่เหรอวะ ฉันกลับก่อนดีกว่า
เฮ้ย มาถึงขนาดนี้แล้วแกดูที่เนี่ยเห็นไหมคนมาหาเจ้าแม่เยอะแยะไปหมดเลยนี่แสดงว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงเฮ้ยห่วงนะนี่ฉันเขียนไว้แกเรียบร้อยแล้ว ฝากด้วยครับ
อ้าวคนต่อไป ขอให้ผัวรักผัวหลงผัวมั่นคงอยู่ในโอวาท เอาใครเร็ว โอ้ย
ก็ได้ยินทั้งสามสิวะ
แกก็เลือกเอาสินะก็จะเอาอายหรือจะเอาตาย เห็นไหมเนี่ยที่มานั่งเนี่ยแกรู้จักสักคนไหมแกจะไปอายใคร
เอาพี่เบิ้ม
เฮ้ยเลยแกบอกไม่มีใครรู้จักฉันไงวะ
นี่ เดี๋ยวพี่สองคนมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ
อ๋อเปล่าจ้ะแล้วมันเย็นมาทำอะไรที่นี่อะจ๊ะ
อย่าลีพาน้องออมกับน้องเจเจ มาบนเจ้าแม่นะจ๊ะ
อ้าวพี่วิโรจน์พี่เบิ้มมาบนศาลเจ้าแม่เหมือนกันเหรอคะ
สนิททั้งนั้น อ๋อเปล่าหรอกจ้ะบนบนอะไรคนอย่างพี่นี่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก พอดีเดินผ่านมาเห็นเขามุงมุงกันอยู่เลยขึ้นมาดูน่ะ
จ้ะ
เอาไงต่อดีวะ
ไม่ต้องกลัวไอ้เบิ้ม เดี๋ยวโลดจัดการให้ น้องบรรเย็นจ๊ะ โอ้โหพี่ว่าน้องนะพาเด็กๆเนี่ยกลับบ้านไปก่อนดีกว่าไหมเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเขามารอหาเจ้าแม่เต็มแน่นไปหมดเลยนี่กว่าจะได้คิวพี่ว่านะสงสัยจะเช้าอ่ะ
แต่ว่าออมสอบพรุ่งนี้แล้วนะคะเช้าแค่ไหนออมก็จะรอค่ะ
ทำไมไม่เอาเวลารอเนี่ยไปอ่านหนังสือนะลูก
อุ้ย พ่อ แม่
โอ้ ย มากันครบตระกูลซะขนาดนี้ทำไมไม่ชวนพี่หมูมาด้วยเลยล่ะครับ
ไอ้เจเจ พ่อนึกแล้วว่าแกต้องพาหนูออมมาที่นี่แน่ๆเวลาจะสอบทีไรต้องมาบนที่นี่ทุกทีแกมาคนเดียวก็ไม่พอดันพาหนูออกมาด้วยจนพ่อแม่ก็ไปตามที่ร้านเห็นไหมเนี่ย
คนเราจะสอบได้หรือไม่ได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะลูก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าใจไหม
ถูกต้องแล้วครับคุณระดาครับ นี่ เจเจกับน้องออมล่ะรีบกลับไปอ่านหนังสือที่บ้านเลยนะมาเชื่อเรื่องไอ้พวกอย่างเงี้ยโตขึ้นจะเป็นอนาคตที่ดีของชาติได้ยังไงล่ะครับ
แหมนี่วันนี้ดูพี่เบิ้มเป็นคนดีแปลกๆนะเนี่ย
ช่วงนี้พี่เบิ้มดูแปลกๆไปนะครับไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกับใครมาตั้งหลายวันแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าพี่
ขอโทษครับหมอมานี่เลยมานี่มา ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องคุยเลยนะไอ้หัวเก่ง กลับบ้าน
เราก็เหมือนกัน รีบกลับบ้านไปอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้ อย่าให้แม่ต้องบ่นนะ
อุ้ยแม่อย่าเพิ่งบ่นเลยค่ะเพราะว่าถ้าแม่บ่นคืนนี้ออฟอ่านหนังสือไม่ได้แน่
ๆเดี๋ยวโดนจนได้เนี่ยลูกคนนี้
เจเจ เราว่ากลับบ้านกันเถอะ
เอาคนต่อไปขอให้ไม่ติดเอดส์ ใครอะ ใครเขียนคำอธิษฐานไว้อะมาถวายพาให้เจ้าแม่ซะ
นี่มีคนขอแบบนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย
นั่นสิคะ อย่าดีและอยากเห็นหน้าจังเลย
นิ่งไว้ แม่ พ่อขออยู่ต่อแป๊บนะ
พ่ออยากรู้เหมือนกัน
หมออยู่ด้วย
ได้โปรดเธอ เธอคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอย ได้โปรดมารักฉันที
แต่ซีซ่าซีซ่าเลยนักหนาเนี่ยข้างหูฉันรำคาญ เก็บอาการหน่อยเว้ยรู้จักเก็บอาการหน่อย
ชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านาฬิกาของชีวิตไม่หยุด
ก็เขาสวยจริงๆนี่หว่า
อืม ว่าแต่ วีคนี้แกบินไปไหนบ้างวะ
สิงคโปร์ฮ่องกงมันดาเลย์แล้วก็ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอ วีคนี้แกไปบินญี่ปุ่นด้วยเหรอวะ
ญี่ปุ่นเนี่ยฉันไม่ได้บินแต่ว่าฉันเป็นผู้โดยสาร พอดีน้องบีบีเขาอยากไปเที่ยวก็เลยพาไปเที่ยวนะ
โอ้ย ถามจริงเหอะชาติที่แล้วนี่แกตักบาตรด้วยผู้หญิงปะเนี่ยฉันไม่เห็นแกขาดแคลนเลยเนี่ยชาติเนี้ยฮะ
นิดนึง นิดนึงหมดแก้ว
เฮ้ยธันวา ฉันว่าฉันเจอรักแท้แล้วว่ะ
โอ้โหไอตาถั่ว ถ้าชอบสไตล์นี้หาที่เขาดินก็ได้ที่โปน่ารักกว่าตั้งเยอะ
เฮ้ยไม่ใช่คนนั้นคนข้างหลังดิวะ
คนนั้นเหรอวะ ฉันว่า ไม่น่าเหมาะกับแกนะเว้ย
เฮ้ยธันวา คนนี้ฉันขอเถอะฉันอยากพาคนไปเที่ยวญี่ปุ่นบ้างนะ นะ
ได้ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปคุยให้นะ เออ คุณผู้หญิงครับ คือว่าถ้าสมมุติว่ามีคนเขาชอบคุณแล้วเขาอยากรู้จักกับคุณเนี่ย พอจะมีวิธีแนะนำผมไหมครับว่าจะทำยังไงได้บ้าง
ก็แค่เขาเข้ามาคุยดีๆ เลี้ยงเครื่องดื่มนิดหน่อยก็น่าจะพอมีสิทธิ์แล้วละมั้ง
ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้เขาทำตามคำแนะนำของคุณทุกอย่างเลย น้องครับ ขอแชมเปญแก้วหนึ่งให้คุณผู้หญิงคนนี้ครับ
ได้ครับ
ผมชื่อธันวาครับ
ค่ะ ธันวา
ครับ
ไหนบอกจะจัดให้ฉันวะ
ขอโทษทีนะจ๊ะที่มาช้า ตัวเองอ่ะปล่อยเขานั่งรอคนเดียวตั้งนานเหงานะ เมื่อกี้ฝนตกเปียกหรือเปล่า
ก็นิดหน่อยไม่เท่าไหร่หรอก
เออ ขอบคุณสำหรับแชมเปญนะ
ครับ
เขาเป็นห่วงรู้ไหมตัวเอง
น่าเสียดายจริงๆสวยก็สวยไม่น่าชอบผู้หญิงด้วยกันเลย แกเป็นไรวะ
ไหนแกบอกว่าจะจัดให้ฉันไง
เอ้า ก็ฉันน่ะมีเซนส์รู้สึกว่าเขาจะชอบผู้หญิงด้วยกันฉันเลยไปสกรีนให้แกก่อนไงนี่ฉันเป็นห่วงนะเว้ย
หรอ นี่ แต่ฉันว่าฉันดวงไม่ดีว่ะไม่เคยมีผู้หญิงดีๆเข้ามาหาฉันเลยนะเว้ย สวรรค์ครับได้โปรดเถอะเอาผู้หญิงดีๆเข้ามาหาผมสักคนเถอะครับครับ
อ้าวธันวา
เฮ้ย สวรรค์จัดให้ฉันแล้วว่ะ
เฮ้ย คนนี้ห้ามคนนี้ห้าม เออจ้าจ๋าจ้าจ๋ามาทำอะไรอ่ะ
พอดีว่าเพื่อนเราอะที่เคยเรียนด้วยกันที่อังกฤษอะเขากลับมาก็เลยชวนเขามาที่นี่โห ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
จ้ะ
แกไม่คิดจะแนะนำเพื่อนแกฉันรู้จักหน่อยวะ
คนนี้ไม่แนะนำเว้ยฉันหวง
แกห้ามฉันได้นะเว้ย แต่แกคงห้ามน้องทอมนะไม่ได้หรอกวะ ดูดิ จ้องเพื่อนแกตาเป็นมันเชียวว่ะ
เอ้าใครขอให้ไม่ติดเอดเนี่ยรีบมายกพานเร็วๆ
ประกาศซะดังขนาดนี้แล้วใครจะกล้ารับครับเนี่ย
แกนั่นเองนี่ยกพานมาฉันจำได้
วิโรจน์ แกเป็นเอดส์เหรอ เฮ้ยนี่นี่แกเป็นเอดส์เหรอไอ้บ้าเอ้ยยืนอยู่ข้างตั้งนานทำไมไม่บอกวะ
เอาว่าไงแกใช่ไหมที่คนยกพานมาให้ฉันน่ะรีบมายกพานไปถวายเจ้าแม่เร็วๆเข้าชาวบ้านเขารออยู่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพานเนี่ยไม่ใช่ของผมหรอกครับเมื่อกี้ใครไม่รู้มาฝากให้ถือไว้แล้วมาวางเนี่ยเอ๊ะสงสัย ไปไหนซะแล้วอ่ะสงสัยจะไปแล้วครับเออแล้วดูท่าทางแล้ว คงไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ เป็นตุ๊ดตัวเตี้ยๆหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่
ชัวร์เลย ต้องเป็นพวกที่มาก่อกวนแน่นอนเลยตุ๊ดตุ๊ดเตี้ยเตี้ยขี้เหร่ขี้เหร่ นี่มันยังมาก่อกวนศาลเจ้าแม่อีกเหรอเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้มันต้องจุดธูปสาปแช่งมัน
อะไรนะคะแค่เขาไม่ยอมรับนี่ถึงขนาดต้องจุดธูปสาปแช่งกันเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
มันไม่ใช่ครั้งแรกนะสิครับมันมาที่เนี่ยตั้งสามสี่ครั้งแล้วชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนกันเขาก็มานั่งต่อคิวบางคนมาตั้งไกลเพื่อมาพึ่งบารมีเจ้าแม่แต่ก็มาขอไม่ทันก็เพราะไอ้พวกนี้แหละครับ
ถ้าอย่างนั้นเอาไว้ไม่ได้แล้วค่ะต้องจุดธูปสาปแช่งเลยค่ะ เดี๋ยวเยนหลีจะนำแช่งเองเกลียดนักพวกที่ทำคนอื่นเดือดร้อนเนี่ย สาธุเจ้าแม่เจ้าขาขอให้พวกที่มาก่อกวนเนี่ยไม่เจริญนะเจ้าขา มีลูกชายก็ขอให้กลายเป็นตุ๊ด ถ้ามีลูกสาวก็ขอให้ขนจักรแล้ยาวผิดมนุษย์มนา ถ้าทำการค้านะเจ้าคะขอให้ล่มจมวอดวาย ให้แม่ยายโดนหวยกินขอให้ครอบครัวมันตายเลยเจ้าค่ะ
โอ้โห คุณนายเยนหลี
ขา
โอ้ยเขาแค่ก่อกวนเขาไม่ได้มาชวนป้าแกไปขายแรงงานเถื่อนที่ไหนแล้วอะไรถึงได้โกรธกันนักหนาขนาดนั้นเล่า
แค่สาปแช่งอย่างเดียวอ่ะไม่พอหรอกครับสาธุเจ้าแม่ครับ คนที่มาลูกหรือเจ้าแม่อย่าไปช่วยมันเลยครับให้มันเป็นเอดตายไปเลย
สา
ไอ้บ้าเอ้ยนี่แค่แช่งคนเดียวฉันก็จะตายอยู่แล้วนี่แม่งแช่งกันทั้งศาลเลยไอ้โลดฉันว่าพรุ่งนี้ฉันต้องตายแน่เลยวะ ไอ้พวกแกคนเดียวที่ทำให้ฉันต้องโดนสาปโดนแช่งแบบเนี้ย ไงดีวะ